สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกเลขมงคลของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ในเดือนเมษายนนะคะ พ.ศ. 2566 ชาวราศีเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 นะคะ มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหน ดวงที่วางอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน นะคะ ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ โอ้โห เมถุนนะคะไพ่ที่ผ่านมาคุณที่ผ่านมาหมายถึงเมื่อวานนะคะ 5 วันที่แล้วนะคะ เดือนที่แล้ว 3 เดือนแล้ว ปีที่แล้วได้หมดค่ะเพื่อนๆ ก็คือที่ผ่านมานั่นเอง The Tower เกิดอะไรขึ้นคะ มันเหมือนถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะหรือถล่มอะไรกับใครมากับคนรักคุณมา แปลว่านะคะคุณมีการ คือมันเหนื่อยนะ10 ดาบนะคะเหนื่อยกับความรัก หรือมีการสูญเสียหรือเจ็บป่วย หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆนะ เป็นความรักที่อาจจะจบแล้วด้วยนะคะเป็นความสะเทือนใจได้ด้วยนะคะ2ใบนี้ นะถ้าเป็นความรักแม่หมอว่ามันพรั่งพรูออกมาในสิ่งที่คุณอัดอั้นตันใจควีนเหรียญผู้นี้นะคะ มันบ่งบอกว่า ในสภาวะที่เรานิ่งนะคะเพราะว่า เรานิ่งมานานนะคะถึงเวลาที่พูดนะคะแม่หมอบอกเลยว่า The Tower เนี่ย นะคะเห็นไหมที่เก็บมานานนะคะมันพร้อมที่จะระเบิดแม่หมอว่าคุณจะพูดในสิ่งที่คุณพูด นะคะคุณเคลียร์กับความรู้สึกตัวเองแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่มันต้องคุยอะเนาะนะเข้าใจตรงนี้ ที่ผ่านมามีการมีเหนื่อยนะคะเพื่อนๆคุณเหนื่อยกับอะไรมาหลายสิ่งหลายๆอย่างถึงเวลาที่มันจะต้องจบ นะคะที่ผ่านมาเนาะอันนี้นะคะเครียดมากทำให้คุณ toxic นะคะเป็นความรักที่อยู่แล้วเหนื่อยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ judgment คุณอยากหลุดจากตรงนี้นะมันเป็นห่วงวิบากกรรมหรือเปล่าคุณอาจจะได้อยากได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่ามีความใหม่ความรักใหม่เสมอไปนะคะคำว่าเริ่มต้นใหม่คืออยากหลุดจากตรงนี้ไม่อยากมีทุกข์อ่ะฉันไม่มีใครนะคะมีความรักแล้วอยากมีทุกข์เรามุ่งหน้าสู่ The Sun ความสุขให้กับตัวเองอยู่ในที่ของตัวเองเราก็มีความสุขได้นะเพื่อนๆตรงนี้ The Star ถ้าคุณไม่ถูกเทก็คือเทบางอย่างทิ้งไป นะคะอยู่กับตัวเองช่วงนี้อยากจะเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะมองถึงเป้าหมายของเราแต่ถ้ายังไม่ใช่คุณพร้อมแล้วล่ะเพื่อนๆที่จะเผชิญนะคะหลุดจากตรงนี้มาเพราะเหนื่อยแล้วช่วงนี้ชาวเมถุนจะมีญาณ <laughs> อย่างรู้นะ Hierophant Magician เนี่ยติดกันเลยนะคะหรือไพ่ออกมาในพื้นดวงใน10ใบนะคะไม่รวมไพ่ขยายเนาะนะคะ คุณจะตื่นรู้คุณจะรับรู้คุณจะมีญาณ มีญาณอย่างรู้มีลางสังหรณ์เลยว่าอ๋อนั่นนะความรักนี้ถ้ามันไม่ใช่มันศีลไม่เสมอกันเราก็อยู่กันไม่ได้มันหมดวิบากกรรมแล้วคุณมุ่งหน้าสู่ The Sun คือความสุขให้กับตัวเองน่าสบายใจแต่แปลกไหมคะ วันที่เราเจ็บวันที่เราเหนื่อยวันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยพอแล้วเราพูดอะไรไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะคะ มันมักจะเป็นอย่างนั้นเนาะไพ่ตกตำแหน่งความคิดของเขามันเหมือนเขาตื่นรู้บางอย่าง นะคะอยากกลับมาขอโอกาสอยากง้อคุณนะสำหรับบางคนนะคะอยากมีโอกาสเริ่มต้นใหม่แต่อย่าลืมนะคะ มันอาจจะสายสำหรับบางคนเพราะว่าคุณนิ่งแล้วตอนนี้คุณเคลียร์ พลังงานคุณไปหมดแล้วนะคะคุณชอบไหว้พระสวดมนต์หรือเรารู้สึกว่า เราไม่อยากยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ใจมากกว่านะคะแต่สองถ้วยแม่หมอว่าถ้าโสดน่ะคุณจะเจอใครสักคนที่รู้สึกถูกชะตา มันมีนะคะหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็สองถ้วยเนี่ยมันขึ้นมามันไม่ได้ขึ้นมาหลายใบนะคะแต่ว่ามันจะเด่นทางเรื่องหน้าที่การเงินการงานซะมากกว่าแต่คุณจะเจอรู้สึกว่าคนนี้จะทำให้เรายิ้มได้เป็นคนที่แตกต่างกับคุณนะคะ เนี่ยนะคะอายุก็ได้นะคะหน้าตาทางสังคมที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณคงพยายามกับความรักมาอย่างยิ่งยวดแล้วล่ะ วนเวียนกับคนนี้หรือท่านใดที่เป็นแฟน นะคะอยู่กันยืนยาวมานานแล้วคุณก็ยังวนเวียนกันเนี่ยทั้งที่ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันไม่ได้นิ่งมันไม่ได้เป็นแบบที่คุณคาดหวังอ่ะมันเหมือนคลื่นใต้น้ำนะคะที่ทำให้คุณเหนื่อยเจ็บปวดอยู่เรื่อยๆ นะคะตรงนี้นะไพ่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆมาดูกัน บางท่านอาจจะคุยกับธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุน ธาตุเดียวกับคุณเนาะนะคะแล้วก็พฤษภลัคนาพฤษภ นะคะแล้วก็กุมลัคนากุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกรเนาะ The Moon ชาวมีนลัคนามีนที่ผ่านมาความรักมันไม่ได้มีอะไรชัดเจนเรากำลังคิดว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะดีขึ้นถ้าใครสักคนที่คบกับใครมาสักระยะหรือคบมานานหรือเป็นแฟนก็ได้นะคะท่านใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ลองเลื่อนผ่านนะคะเพราะไพ่มันออกมาในโทนที่อาจจะ กำลังคนที่มีปัญหาก็ได้ นะคะความรู้สึกไม่ชัดเจนกำลังคลุมเครือที่ผ่านมาหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าหรือเขาหลอกเราหรือเปล่านะคะมันเป็นความสับสนบางสิ่งบางอย่างนะที่มันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือเนาะ มาดูกันต่อมานะคะ8ถ้วยบางคนความรักอาจจะอยู่ไกลแต่ถ้าอยู่ใกล้กันมันไม่เติมเต็มอะนะคะ แต่ถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาดีพร้อมแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเป็นธุระทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่เรารักอยู่แล้ว เขาไม่เติมเต็มเองนะคะเพื่อนๆดูให้ดีๆว่าเขารักเราน้อยกว่าที่เราทุ่มเทหรือเปล่า มันเหมือนคุณขาดบางสิ่งบางอย่างมีความรักก็ช่างเหมือนไม่มีนะคะ The Lover นะเมถุนลัคนาเมถุนเป็นความรักที่ถ้าคุณไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขามีคนของเขาก็แปลว่าคนของเรานะดึงใครเข้ามาทำให้ความรักนี่มัน toxic นะเนี่ยมันเป็น10ดาบมันเหนื่อยกับความพยายามของคุณแล้วก็ The Tower คือถล่มกันไปหรือไม่ก็ใจพัง9ดาบแบบคุณเครียดมาสะสมมานานแล้วด้วยกับปัญหานี้นะคะ 5เหรียญความรักมันช่างดูน้อยเนื้อต่ำใจกับเราจริงๆรักเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเมินเฉยเย็นชาใส่เราเพื่อนๆนะคะเหมือนเรา take action อยู่คนเดียวรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวแบกความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว10ไม้เท้ามาแล้วนะมาแบกแล้วค่ะ The Tower ขึ้นมา2ซ้อน มานะคะขึ้นมา2ใบค่ะซ้อนกันแล้วเนาะ แม่หมอว่าคุณใจพังหรือไม่ก็คือถึงเวลาที่คุณอาจจะต้อง พูดนะคะออกมาหรือไม่ก็ไปจับโป๊ะอะไรได้ด้วยนะคะถ้าไม่อย่างนี้ก็คือ 2-3 อย่างนี่แหละ5ดาบเป็นความรู้สึกที่ห่างกันออกมานะคะตรงนี้พูดละ เราอยากพูดในสิ่งที่เราอยากพูดละ นะคะ The Star เนี่ยคุณเททุกอย่างทิ้งหรือเขาเทความรู้สึกเราไปบางคนจบอะไรกระทันหันคุณอาจจะคิดว่าสิ้นสุดกันทีวิบากกรรมนี้ The Judgment พอละเหนื่อยกับอะไรเหนื่อยกับอะไรอย่างนี้มานานแล้วเพื่อนๆหรือไม่คุณก็ ถูกปิดกั้นมีกำแพงและโดนบล็อกกันไปนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษนะคนคนนี้เขาก็มีอีโก้ในตัวนะคะมาดูกันว่า คนโสดคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยปัจจุบันตัวตนเขาเป็นยังไงหรือคนที่คุณเจอหรือแม้แต่คนที่เขาเป็นประเด็นกับคุณนี่แหละค่ะเอามาดูกันเนาะ ชาวเมถุนนะคะ ไนท์ถือเหรียญค่ะเพื่อนๆ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยหรือทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่ง นะคะได้หมดเนาะเหมือนคนที่ action แต่เรื่องงานนะคะคิดแต่เรื่องเงินเต็มไปหมดเลย นะคะคนคนนี้เขาบอกว่า ฉันก็มีความสุขเหมือนกันนะฉันก็มีความสุขดีถ้าไม่ง้อเขาเขาก็ไม่ค่อยง้อนะคะตรงนี้สองไม้เท้ามันเหมือนเขาอยู่ห่างไกลคุณนะคะเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้ นะคะตรงนี้นะ หนึ่งถ้วย The Temperance นะคะ The Hermit 8ไม้เท้าขออภัยค่ะ Queen ถือไม้เท้า8ถ้วย3ดาบ4ดาบคนคนนี้เหมือนคนที่ ในสภาวะที่เขาพูดอะไรไม่ได้มากหรือเก็บกดนะคะหรือเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือพูดจาทิ่มแทงใจกัน นะ8ถ้วยเป็นความรักที่มันไม่เติมเต็มอ่ะมันขาดอ่ะถ้าอยู่ใกล้มันก็คือไม่ใส่ใจกันหรือถ้าอยู่ไกลก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยมันขาดไปหมดทุกอย่างมันไม่เติมเต็มมันห่างหายมันไม่เสมอต้นไม่เสมอปลาย นะคะอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะที่เป็นอย่างนี้แม่หมอไม่ได้บอกว่าตัวเมถุนนะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะเช่นไม่ว่าจะความห่างไกลความเอาแน่เอานอนไม่ได้หรืออายุนะคะตรงนี้ได้ด้วยเนาะหรือไปไปกลับไม่รู้กี่ครั้งแล้วเพื่อนๆนะคะในสภาวะนิ่งเงียบของเขาเขาก็คิดทบทวนบางอย่างอยู่นะคะ แต่ถ้าคนโสดแม่หมอบอกเลยว่าหนึ่งคุณอาจจะเจอคนที่เจอคนจนเจอคนคุย หนึ่งถ้วย นะคนนี้เป็นคนเงียบๆนิ่งๆไม่ออกอาการนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นแพทย์เป็นหมอนะเป็นนักโหราศาสตร์ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นะคะควีนถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนธาตุไฟทำงานเก่งมีความสามารถด้วยนะคะเป็นผู้หญิงนะผิวแทนๆ Temperance อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับเรานะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือเป็นคนที่เคยเสียใจเรื่องความรักมาก่อน เรื่องเจ็บปวดและเสียใจเป็นคนที่เดินทางบ่อยหมอพูดแล้ว คนคนนี้ค่อนข้าง active แต่เรื่องงาน นะคะ เมถุน นะคะ มาดูกัน เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้าง คนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคะ ตรงนี้นะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างเมถุน เด็กถือเหรียญคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ไนท์ถือถ้วยด้วยMagician สามถ้วย ทุกคนก็อยากมีความสุขนั่นแหละค่ะ แต่ว่าความรักเหมือนมันเป็นสามเศร้าก็ได้นะคะอาบวกกันอาจริงและ The Moon ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเขาก็สับสน ใจหนึ่งก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ ตรงนี้อีกนะคะ ใจหนึ่งอยากมาง้อเรา นะคะ ความรักเขาก็คิดว่าคุณสม่ำเสมอนะ8เหรียญ คุณเห็นเหรียญไหมคะ เหรียญนี้ที่เขาตอกนะเป็นความสม่ำเสมอนะคะ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ และเป็นคนที่ ดูแลเขาดีด้วยนะคะ The Tower นะคะ เขาคิดถึงคำพูดคำจาคุณหรือสิ่งที่เรามีปัญหากัน นะคะ ตรงนี้ 10เหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นแฟนกัน หรืออยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว เขาก็นึกถึงคุณนะ อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็น Empress น่ะ ดูแลดี เอาใจใส่ดี ทำทุกสิ่งทุกอย่างดีพร้อมแล้วนะคะ Strength นะคะ ใจลึกๆ Strength ในสิงห์ลัคนาสิงห์ใจลึกๆเขาก็อยากวนกลับมา แต่มันมีปัญหาค้างคาใจ เป็นปัญหาเรื้อรัง ปัญหาเดิมๆที่พวกคุณอาจจะแก้กันไม่ได้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ 6ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ มีความระแวง มีความกลัวบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ถ้าคนโสดแม่หมอบอกเลยคนนี้ เขาชอบคุณ แต่อาจจะเป็นปัญหาที่เขาเคยกลัว ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะคะ ที่กลัวกล้าๆในความสัมพันธ์ คืออยากคบกันไป นะคะ แบบเรื่อยๆสักพักก่อนนะคะ ให้รู้ว่าตัวตนคุณเป็นยังไง เขาเป็นยังไง แต่คบแบบมีเป้าหมายนะคะ ตรงนี้นะ คิดว่าคุณก็คือใช่แหละ แต่เขาอาจจะเป็นคนกลัว เพราะเขาเคยเจ็บเคยพังมานะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ เขาก็รู้สึกดีกับคุณ คุณก็คงรู้สึกดี ถ้าอย่างนั้นสองถ้วยไม่เกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์มันยังซับซ้อนและยังไม่ได้ว่าจะหวานแหววซะตอนนี้นะคะช่วงนี้นะ แม่หมอพูดถึงในคลิปของแม่หมอนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่เคยห่างกันไปหรือทะเลาะกันไปถล่มกันไปเนี่ยค่ะ เนี่ย ในไพ่พื้นดวงคุณขึ้นมาเลยตกตำแหน่งปัญหาเนี่ยนะคะ เขาก็นึกถึงคุณน่ะนึกถึงสิ่งที่คุณพูดใจลึกๆเขาก็อยากมีคุณเพราะเขาคิดว่าคุณคือเป็น Empress ของเขาอ่ะดีที่สุดแล้วที่เขาเคยเจอ นะคะแต่ว่าบางอย่างปัญหาที่พวกคุณเป็นมันเป็นปัญหาเรื้อรังด้วยมันแก้ไม่ได้ นะคะในความรักความสัมพันธ์ มีคนที่เหมือนอยากจะหันหลังโฟกัสเรื่องอื่นแล้วเพราะความสัมพันธ์นี้ก็อยากมีคนไว้แต่ว่า บางคนเป็นรักสามเศร้าด้วยนะคะในนี้นะอาจจะต้องเลือกอาจจะต้องสับสนอาจจะต้องคิดมากในบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะตรงนี้ นะคะ ใจลึกๆเขาก็ยังอยากมีคุณแหละ นะคะอยากเคลียร์กับคุณด้วยเนี่ย นะคะมาดูกัน มาดูความรักใน เดือนมีนานะคะไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่นะคะตั้งแต่มีนลงคลิปเลยนะคะ ของชาวเมถุนบางคิงถ้วยนะ ใบแรกเลย Temperance นะคะควีนถือไม้เท้า Star นะคะพัง แม่หมอว่าชาวเมถุนบางท่านนะคะความรู้สึกคุณนะคะมันพังไปแล้วคุณพร้อมเพื่อนๆที่จะเป็น The Fool อิสระ The Fool นี่เป็นดาวมฤตยูที่อย่าลืมนะคะดาวมฤตยูท่านโยกย้ายแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่นะคะมันจะต้องถล่มไปเนี่ยค่ะเห็นไหมมันถล่มมันพังไป นะคะคนที่เจ็บปวดมานานอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมฉันเหนื่อยกับคนนี้มานานความรักทำไมมันยุ่งยากซับซ้อนเหลือเกินกับคนนี้ทำไมฉันทุกข์มากกว่าสุขมันอาจจะถึงเวลาก็ได้นะคะที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองมันถึงเวลาที่เราต้องหลุดจากห่วงวิบากกรรมนี้เห็นไหมคะ The Judgment ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ไพ่พระที่คุณเริ่มนิ่งเริ่มสงบและเริ่มค้นหาทางออกให้กับตัวเองนะคะทางออกคือพอแล้วไงเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ มันไปต่อไม่ไหวแล้วเนี่ยจริงด้วยตามมาด้วย Judgment ขึ้นมา2ใบละ คุณบอกคุณหลุดแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คุณพอละเหนื่อยกับความสัมพันธ์และ Justice นะคะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ Justice คือคุณชั่งใจด้วยเหตุผล พอละไอหัวใจใช้เนี่ยเราก็เจ็บมาเยอะลองใช้ทั้งเหตุผลแล้วหัวใจควบคู่กันไปซิคุณจะเอายังไงคุณจะว่ายังคุณเข้มแข็งนะคะมากกว่าที่คุณคิดแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเดินหน้าของคุณดีกว่าค่ะเพื่อนๆเพราะเราเคยรอเขามาก่อนรอในสิ่งที่คุณทำคือสร้างกับเขามาเยอะโดยเฉพาะใจเรานี่แหละค่ะให้เขาไปเยอะแล้วคุณอยากได้อะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ๆ นะคะอย่างน้อยก็กับตัวเองนี่แหละพอละรักตัวเองแล้วนะไพ่ขึ้นมา9เหรียญ1เหรียญ โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองถ้ามีทุกข์อย่างเงี้ยเราอยู่กับตัวเองแล้วมีสบายใจมากกว่า ราศีเมถุนคลิปนี้อาจจะตรงกับบางท่านที่กำลังคิดแบบนี้ก็ได้นะคุณตัดสินใจที่เดินออกมาพอละ แต่ถ้าโสดนะคะแม่หมอว่าถ้าคุณเจอใครสักคนคุณอาจจะรู้สึกดีแต่ความสัมพันธ์มันหมายถึงว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อม ที่จะมี ในความรักในช่วงนี้ก็คืออยากอยู่กับตัวเองโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานมีความสุขกับตัวเองมากกว่าถ้ายังไม่เจอคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกคุณจริงๆคุณก็ไม่อยากรับในตอนนี้นะคะแม่หมอพูดถึงตอนนี้นะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะในคลิปนี้ ขอดูเลขมงคลบ้างนะคะขอดูเลขเด่นเลขมงคล เลขมงคลของเมถุนอันนี้มินก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เต็นนะคะ9จติก10นะคะ อาจจะ อันนี้ไม่หมอเป็นแนวทางนะคะมีอาจจะมี1มี0มี6หรือ1มี0มี9นะคะตรงนี้เนาะนะคะ1 9 1 6 0 6 0 9และ1 0อะไรเงี้ย นะคะแม่หมอบอกเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ ใส่เสื้อสีแดงนะคะลองดูเนาะนะคะ ตรงนี้ นะคะ ขอไพ่สรุปและแนะนำเรื่องความรักของคุณบ้าง ตอนนี้คุณบอกว่า <laughs> คุณโฟกัสแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานนะคะตอนนี้คุณบอกว่าคุณเป็นควีนถือดาบที่เจ็บมาเยอะแล้ว มือที่ถือดาบแล้วก็มือที่ผายออกไปเนี่ยนะคะในตำนานท่านบอก เหมือนคุณให้อภัยมาเยอะแล้วมือที่ถือดาบคุณก็พร้อมที่จะตัดแต่เจ็บนะคะเพื่อนๆโอ๊ยเจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะกับคนคนนี้คุณบอกว่าณตอนนี้คุณต้องรักตัวเองถ้าอะไรที่ไม่ใช่ไม่เป็นแก่นไม่เป็นสารคุณไม่ คุณพร้อมที่จะเดินหน้าละหลุดละพอละเหนื่อยละ นะคะ The World เป็นการสิ้นสุดของความคิดคุณนะแต่เขาจะวนกลับมาอันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณในอนาคตนะคะแม่หมอเชื่อเลยว่าดีทุกสิ่งทุกอย่างนะตอนนี้คุณดีแล้วคุณเอื้อเฟื้อคุณดูแลใครต่อใครมาดีมากถึงเวลาที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง นะในวันที่เขาเจ็บปวดและเสียใจแม่หมอพูดเลยเขาจะนึกถึงคุณพ่อไพ่ของมินนะคะเห็นมาในความคิดเขาแล้วว่ามันเหมือนเขาสับสนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ลึกๆน่ะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่และดูแลดีเขามากๆนะแต่วันนั้นแหละมันจะสายสำหรับเขานะคะ ขอดูอีกนิดนึง The Emperor Queen ถือถ้วยไม่รู้คุณอธิษฐานอะไรไว้ นะคะ6เหรียญคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียม ความรักที่ยุติธรรมให้และได้รับพอกันเห็นเรามีคุณค่า นะคะอย่านอกใจและซื่อสัตย์กับเรามีแต่สิ่งดีๆไม่ใช่เราเหนื่อยอยู่คนเดียว balance อยู่คนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างคุณเหมือนตาชั่งแล้วตอนนี้ นะคะ The World คือการเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ แม่หมอว่าช่วงนี้คุณอยากพักเบรกพักใจคุณอยากจะตัดอะไรที่มัน toxic ออกไป นะคะโฟกัสแต่เรื่องที่เราจะทำ ขอบคุณมากมายราศีเมถุนลัคนาเมถุนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ ID ไลน์อยู่ใต้คลิปก็มีหน้าจอก็มีนะคะ add ไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสวัสดีค่ะ